เอาละครับ ครึ่งเวลาหลังเริ่มนะครับรอบรองชนะเลิศคู่ที่สองครึ่งแรกเหลืองเทาครับตี๋ออคิดหรือว่าสุรศักดิ์มนเตนำอยู่ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ จากหมายเลขหก รัชดลอนันตบุตรครับ แล้วก็หมายเลขสิบเอ็ด อนุสรณ์เถลิงลำ อ้าวหมายเลขอะไรแล้วจิ๋วหมายเลขอะไรเอ่ย หมายเลขอะไร หมายเลขเก้าครับ โหยิงประตูที่สามตั้งแต่นาที ธนายุทธมุกคุณทศครับเด็กกำแพงเพชร งานหนักของทางฝั่งสมาคมกีฬาเลยครับตอนนี้ ถึงเวลาหลังแหม ผู้ตัดสินฝั่งนี้พานุวัฒน์วงเดือนครับฝั่งโน้น ณัฐพลอาถานะครับผู้ดำเนินงาน จัดการแข่งขันโดยสองตายายครับคุณสมชายกับมาดามชาครับ สวนสำราญ แล้วก็ ผู้สนับสนุน ผงศักดิ์การท่องเที่ยวครับ หจก.เจริญกรุงเจริญคาแคร์ วิกฤตศูนย์จักรเย็บและก็วิชัยการค้า ร่วมกับสนามหญ้าเทียมเดอะวูฟยูไนเต็ด ขอบคุณผู้จัดการสนามนะครับคุณครูเอกกฤษณพงษ์มาน้อย แล้วก็ขอบคุณ ทนายสุเทพบดีรัตน์แล้วก็อีกหลายท่านนะครับที่มาร่วมด้วยช่วยกัน รวมทั้งคนดูผู้ชมทุกทีมด้วยครับที่อยู่เป็นกำลังใจให้นักกีฬากัน ขอบคุณทุกทีมนะครับที่ส่งทีมมาร่วมทำการแข่งขันในครั้งนี้ ทำให้รายการสมบูรณ์มากขึ้นจบคู่นี้จะเป็นคู่พิเศษ ทีมอาวุโสจากคลองขลุง พบกับอาวุโสของเดอะวูฟครับ เพื่อให้คู่ชิงได้พักเหนื่อยกัน โอ้โห งานหนักสามเท่านะครับตอนนี้ทางฝั่งสมาคมกีฬาจังหวัดตาก ชุดเตรียมชุดลีก ของทางฝั่งสมาคมกีฬาจังหวัดตากเขา โอ้โหตรงนี้โดนเคลียร์ออกมา สมาคมกีฬาเอาลูกนี้ ไปทันไหมสวินมาเยอะ โดน โดนเคลียร์ออกมา โอ้ไหลออกไปทางขวาลูกนี้ ผู้เล่นของสมาคมกีฬาครับตะคิวน่าจะเล่นงาน ทีมที่เข้าไปรอชิงก่อนก็เป็นทีม The Wolf United นะครับ ใครชนะก็จะเข้าไปชิงกับ The Wolf United
บัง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 พยายามบอกไอ้ว่าพยายามให้ข้ามมาปุ๊บแล้วให้เข้าในได้ไม่ต้องไปต่อเข้าไป ต่อเข้าไปเขา เต็มหมด
คู่พิเศษก็คงจะสนุกอีกเหมือนกัน อาวุโสจากคลองขลุงนะครับ พบกับทีมอาวุโสของ The Wolf United
ยาวลูกยาวนะระวังหลังหลัง อย่าประมาทนะ
เอายังได้บอลอยู่ครับตีโอกิจ พิพัฒน์ โอ้ลูกนี้โหม่งแม่บล็อกไว้ได้ครับ แถวสองล็อกเข้าซ้าย แถวสองยิงได้แม่ลูกนี้เรียบร้อยไหมหมายเลข เจ็ดหรือเปล่า โอ้โห
ดีมากไอ้เต้ยดีจังหวะหนึ่งสองแทงเข้าเลย
สี่ศูนย์ครับ
เป็นคนไอ้นี่อยู่
หมายเลขเจ็ดครับประตูที่สี่ ธีรณัฐโสภานันท์ หนักสี่เท่าของสมาคมกีฬาจังหวัดตาก
อย่าฟาวอย่าฟาวดันไปไป ตัวหนึ่ง
กระชากไปแม่ลูกนี้ เปิดไกลไปแม่ลูกนี้ เปิดติดบล็อกแม่เอ้า ลูกนี้ ถ้าหวินมาเยอะออกข้างมา ออกสายไปเติมเร็วนะครับแม่ลูกนี้ ทศพร เทพแก้ว
สี่เลขสี่ เลขสี่ ก่อนก่อนไปไปขึ้นขึ้น
อ๋อโตกลับมาอีกแล้ว โอ้โหกลับไปจนแม่ฟิตกันเปี้ยป้าเลยครับ ฟุตบอลถ้าซ้อมไม่ถึงนี่วิ่ง ไม่ได้ตลอดแบบนี้ครับยังไม่มียุบกันเลยครับ
ไอ้เด็กขึ้น สวย อ่าได้ไหมขึ้นไป
เปิดไกลไปโอ้แม่ทุบออกมาได้ครับตรงนี้ ธนิตชัยสาร
ก่อนขึ้นมายืนมา
ตั้งต้นใหม่ครับทางฝั่งทีมตี๋ออคิด
ให้ข้ามไป
ยาวออกซ้ายไปครับตรงนี้ธนิตสงฆ์บุภา สาดยาวเติมเข้ามา
ไม่เป็นไร
เปิดไป ทีมหนีออกมา
โอเคไม่เป็นไร
บอลออกไปผู้สินพานุวัฒน์วงเดือนให้
ไป ไปนัด
ตี๋ออคิดได้ทุ่มครับ อภิสงฆ์บุภาออกซ้ายยาวไปยิงไกล ออกไปไกลครับตรงนี้
บอลบอลไม่มีประโยชน์
ธนิตชัยสารเดินสั้นออกขวาไป สมาคมกีฬาจังหวัดตากกสิดิษฐ์พันรงค์ ต่อต่อไปไม่มีใครครับตรงนี้
ให้
ถึงมือพระดอนบุญถนอม
ให้ข้ามมา
บอลลงพื้น โอ้ไปทางแคบ
นัดนัดนัด
ผู้ตัดสินให้เป็นจังหวะ ของทีม สมาคมกีฬาจังหวัดตากครับ หมายเลขสี่ทศพร วงแก้ว ทศพรเปิดลูกนี้ขึ้นไปครับทศพร ทศพรวงแก้ว สาดยาวออกไปประตูฟ้าไว้ได้ครับนี่พลาดอนบุญถนอมออกบอลเร็วมาเลย ยกออกข้างริมเส้นไป แต่ครับลูกนี้ ธนิตชัยสารผู้สาวประตูเล่นสั้นมา โอ้โหลูกนี้ทวินมาเยอะเกี่ยว โอ้ไหลไหมลูกนี้โอ้ย เคลื่อนที่เร็วจ่ายเร็วบอลออกไปก่อนครับ เปิดขึ้นไปตรงนี้ตีเอาเก็บได้บอลเกี่ยวเข้าซ้าย กระชากออกข้างเออโดนถวินมาเยอะเออ ใช่ถวินไหมเนี่ยดูเบอร์ไม่ค่อยชัดนะมืดๆล็อกขวา
ไม่เป็นไร
โดนจิ้มออกไปได้โดย หมายเลขสี่ครับ ทศพรวงแก้วพงศธรวงแก้ว ตุ่มไกลเข้าไปประตูฟ้าได้ครับธนิตชัยสารธนิตผู้สาวตัวสมาคมกีฬาจังหวัดตาก
ได้คนเดียว ทิ้งไว้
พลิกได้มาลูกนี้ ดึงหนีมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ทิ้งไว้ทิ้งไว้ทิ้งไว้ไหนเพชร
เอานี่ โอ้เบียดชิงจังหวะ
ไหนหลุด
โอ้โห
ไม่เป็นไร
บอลออกครับ ถูกสินให้ทั้งฝั่งทีม สมาคมกีฬาจังหวัดตากได้ครับ พงศธรวงแก้วทุ่มเข้าไปพงศธรดินแล้ววะ ยังสี่ศูนย์เหมือนเดิมครับ ถึงเวลาหลังสมาคมกีฬาจังหวัดตากยังตีไข่ไม่ได้ครับใบแรกยังไม่มา จ่ายมาโอ้โหนี่
เดี๋ยวจะทิ้งจังหวะเยอะ
สิบเอ็ดจับไม่อยู่กสิดิตพันนรงค์ยิงไกลนะครับแม่ลูกนี้
อะเดินไป
พิพัฒน์
อะ ไปเลย อ่า
ผู้สิน ณัฐพลอาหารเป่าให้ทั้งฝั่งทีมตีเอาเกียรติครับ หมายเลขหกโดนเข้าขวาครับณัฐนนท์
ไม่ได้คืน
อนันต์ประยูน
อ้างไป
ณัฐพงศ์ อนิสงส์ ขึ้นหลังไปผู้สาวตัวพลาดอน พลาดอนเปิดไกลมายังสกอร์เท่าเดิมครับจบจากคนนี้ก็เป็นคู่พิเศษครับรุ่นอาวุโสทีมอาวุโสจากของขง พบกับทีมอาวุโสของเดอะวูฟครับ ระวังทับแว่นหักนะเนี่ย โอ้โหเซฟได้ครับธนิตชัยสาร โตกลับมาลูกนี้ชลันวิทย์แซ่เราออกขวามายิงไกลมาไม่ได้ครับลูกนี้ ไปอีกทีนึงชลันวิทย์แซ่เรา
เขาลงมาเต็มแล้ว
ย้อนกลับมา
คืนหลัง
วันนี้ชลันวิทย์แซ่เราคืนหลังไป ออกข้าง ดึงหนีจ่ายย้อนมา
ไม่ได้คืนมาก่อน
ขวายาวมา โตมองไม่ออกครับลูกนี้ พลิกมาได้ไหมลูกนี้
บังไว้บังไว้บังไว้เออ
เข้าด้านหลังฟาวครับลูกนี้
ไปเร็ว
สิบเอ็ดกสิดิษฐ์พันนรงค์เข้าฟาว
อ่า
จ่ายกลับไปทางฝั่งโน้นครับณัฐนนท์อนันตบุตร
ตา
จ่ายย้อนมา มาที่คณิตสอนบุภา แต่เคาะคืนไปทีครับลูกนี้ นรินทร์ นครินทร์มาดบำรุง มาอีกทีหนึ่ง ณัฐนนท์อนันตบุตรณัฐนนท์เปิดไกลไปแม่ลูกนี้ สมาคมกีฬาจังหวัดตากเปิดเกมโต้กลับมาทางขวาเติมทันไหมลูกนี้ยิงไกลมาโอ้โหนี่
บังไว้
รับไปได้ครับพลาดอนบุญถนอมฝากเปิดออกซ้ายไป
โอ้ มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหลูกนี้
แต่ไอ้มอน ช้าไอ้มอนช้า
บอลทุ่มของทางฝั่งทีมเตะเอาคิดสุรศักดิ์มนตรี เปลี่ยนยาวไปทางซ้าย ขวามาเอายิงไกลโอ้โห ออกไปไกลเลยครับลูกนี้ นักครินทร์มาดบำรุง
ดีมากนะ ก่อนก่อนก่อน
ใส่เบอร์ใส่เบอร์สองทีมแล้วป่ะ
ตามตัวให้สุด
ใส่เบอร์เนี่ย
ยืดมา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  นี่แต่ดู ให้แต่ดูสวย
เอาแล้วแล้วบอก
เฮ้ย
ใครบอกว่า
ยอด
ข่าวผู้จัดการทีมเขาอ่ะผู้เอกผู้เอกอ่ะ
ดี
บอกเขาให้เขียนเบอร์แบบนี้ด้วย เราจะได้ภาคมันมาลงยูทูบ โอ้โหลูกนี้ โอ้โหบอลจังหวะเป็นของสมาคมกีฬาจังหวัดตาก
ไว้บังไว้
แหม
บังไว้
วิพัฒน์ขาเหลืองขาโยกออกข้างมา
เยอะ
โอ้เข้าเพชรเร็วมา
ช้าไปเซ็ต
เข้ากลางไปจ่ายหนีมาทางขวางตวัดเข้ากลางไป ไหลต่อทางขวาต่อมา โอ้จ่ายหนีไปข้าง ออกไม่ทันแล้วครับลูกนี้
ช้าไปลูก
สกอร์ยังเท่าเดิมครับ สี่
เอาเลยเอาเลยอยู่
โอ้โห ข้ามคายครับลูกนี้ธนิตชัยสารปัดได้ครับลูกนี้ ไม่เป็นไรครับกีฬาแพ้ชนะเรื่องของเกมการแข่งขัน เราได้มาทำกิจกรรม รายการใหญ่ของสวนสำราญซุปเปอร์คัพ ครั้งที่หนึ่งก็ถือว่ามีส่วนร่วมที่สำคัญแล้วครับ โอ้โหฮาร์บอลเล่โอ้โหหมายเลขอะไรเอ่ย โอ้โห หมายเลขสามครับ โอ้โห นักครินทร์มาดบำรุงครับยิงประตูที่ห้า หมุนตัวคว้าไว้ได้ครับแม่ลูกนี้ เอาอีกโอ้โห โอ้โห โอ้โหนำอยู่ห้าศูนย์ก็ยังไม่เพลาการบุกครับ ของฝั่งทีม ตี๋ออคิดหรือว่าสุรศักดิ์มนตรี ฟุตบอลต้องซ้อมบ่อยๆแข่งบ่อยๆเรียนรู้วิธีการเล่นจากโค้ชครับ ทักษะความสามารถเฉพาะตัวก็ใกล้เคียงกันหมดทุกทีมนะครับ อยู่ที่การวางแผนวิธีการเล่นครับ ทางฝั่งสมาคมกีฬาจังหวัดตากก็ได้อาจารย์แม็ก ทางฝั่งทีมตี๋ออคิดหรือว่าสุรศักดิ์มนตรีก็แน่นอนครับ หัวหน้าสตาฟโค้ชอาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐ แชมป์กีฬาเจ็ดสีสามสมัยครับ มาเล่นที่สนามแห่งนี้ถือว่าเป็นเกียรติของสนามเดอะวูฟยูไนเต็ดนะครับ ขอบคุณทีมงานของอาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐและก็อาจารย์แม็กนะครับ บอลมาถึงชนิดชัยสามผู้สาวประตูฟางเปิดออกมา แต่เขากลางมา ถึงไกลติดบล็อกไม่ได้ครับแหม จับหลุดไปผู้ตัดสินณัฐพลอาจหารชี้ไปที่มุมธงให้ทางฝั่งสมาคมกีฬาจังหวัดตากได้เตะมุมเข้ามา เด่นสั้นเข้ามาโดนสกัดออกไปครับได้อีกครั้งหนึ่ง บอลทุ่มของสมาคมกีฬาจังหวัดตาก ผมย้อนกลับมา ให้หมายเลขสิบเจ็ดเลย หมายเลข โอ้โหลูกสายแตกลูกแรกมาจากหมายเลข
ไปเอามาเอ้ย
หมายเลขสิบเจ็ดนะ
ก่อน บังไว้
สิบเจ็ดโอ้โห
บังไว้บังไว้บังครับ
งานนี้ไม่ได้ใส่เบอร์มาให้ครับหมายเลขสิบเจ็ด
ขวา
ตัวสำรอง
เด็กอย่าดูจังหวะมากบังบอลไว้อยู่บังคับบอล
สิบเจ็ดปอดขวาไปครับแม่
ถึงก่อนถึงก่อนบังไว้บังไว้โอเค ให้มานัด
ธนิชชัยสารโดดทุบออกมา โอ้ยสมาคมกีฬาจังหวัดตากแหมหมายเลขเก้าโดนหนุนครับลูกนี้ อ่า ชินพร บุญสอนครับ พงศธรวงแก้วซัดไกลแม่ลูกนี้ ซอมบี้มานะ ครับแล้วผู้ตัดสินณัฐพลอาถรรพ์ปานุวิทย์หมดเวลาการขันรอบรองชนะเลิศคู่ที่สองผลปรากฏว่าได้คู่ชิงนะครับ เป็นตีออคิดหรือว่าสุรศักดิ์มนตรีเข้าไปชิงกับเดอะวูฟยูไนเต็ดครับเอาชนะสมาคมกีฬาจังหวัดตากไปได้ ห้า ประตูต่อหนึ่งครับจาก ลูกและมีหมายเลขหกครับณัฐนนท์ อนันตบุตรแล้วก็หมายเลขสิบเอ็ด อนุสรณ์พเลิงลำแล้วก็หมายเลขเก้าชนายุทธมุกขุนทศหมายเลขสาม นักครินทร์หมาดบำรุงทางฝั่งสมาคมกีฬาจังหวัดตากได้จากหมายเลขสิบเจ็ด พอดีไม่ได้ใส่เบอร์มาให้ครับ
จบแล้วใช่ไหมเนี่ยเหลืออีกคู่เดียวใช่ไหม
เหลือคู่เดียวเหลือคู่ชิงครับจบคู่นี้เดี๋ยวสักครู่จะมีคู่ชิงขอให้คู่พิเศษครับระหว่างทีม สวน สำราญ พบกับ จากของผงและสวนสำราญจากของผงพบกับทีมเดอะวูฟ
ดีแล้วน้องดีแล้วดีแล้ว
ขอบคุณทุกทีมครับที่ส่งทีมมาร่วมทำการแข่งขัน จาก ผู้สนับสนุนในครั้งนี้ พงศักดิ์การท่องเที่ยวครับหจก.เจริญกรุงเจริญคาแคร์วิกฤตศูนย์
พี่ครับ
จากเย็บแล้วก็วิชัยการค้า
พี่พี่ยังอยู่ป่ะ เดี๋ยวรอบจริงผมขอยืมขากล้อง
เดี๋ยวถามเดี๋ยวถามถามหาเจ้าของไม่ใช่เจ้าของ
อ่าอย่าเพิ่งเก็บนะเดี๋ยว ก็เจอแล้ว